บรรยากาศทุ่งนาครับ วันนี้ลาบไก่กับต้มไก่ครับ กินข้าวด้วยกันครับ แซ่บๆ นำกันครับนี่ นี่ครับ จัดซิมเบิ่งจักหน่อยก่อนนะครับ นี่ครับ เชฟพลเหมือนเดิมครับนี่ ครับ อื้อหือ รสเด็ดมากครับ นี่ครับ อื้อหือ นี่ครับ เชฟพลนี่ครับ โชว์หน้าโชว์ตากันจักหน่อยนะครับ นี่ นี่ครับ หิวข้าวแฮงครับ เฮ็ดหน้าบูด
เชื่อว่าคนที่กำลังฟังเรื่องนี้หลายคนน่า
นี่ครับ นี่ครับ
เหี้ยเลย กูหาแนวเบิ่ง